สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่กับ DT 125 MX คันนี้ต่อนะครับ เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับปัญหา วูบดับนะครับ ขี่ๆมาอยู่ดีแล้ววูบดับเราก็ได้ไล่ทำการตรวจเช็คกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ตั้งแต่คอยสตาร์ทนะครับ ก็ไล่เปลี่ยนเช็คดูไม่เสียนะครับ จนมา EP ที่ 2 เราก็มาเจอนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ เพราะว่าเราได้เช็ค puncher coil เรียบร้อยแล้ว ว่าไม่เสียนะครับ แล้วคราวนี้ไฟมันก็ไม่ออกจากกล่อง CDI ก็แสดงว่ากล่อง CDI เสียนะครับ แล้วคราวนี้กล่อง CDI DT 125 MX เนี่ย หายากนะครับ แถวนี้ไม่มี มีก็ของเทียมประสิทธิภาพก็ไม่ดีพอ ก็เลยตัดสินใจนะครับ จะต้องแปลงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะต้องแปลง ผมก็ได้ทำการแปลงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ผมก็จะแปลงใส่ คอยใต้ถังตัวนี้เป็นของ KR เลยนะครับนี่เป็นของ KR เลย แล้วก็ เพจมัดไฟตัวนี้ก็ใช้เป็นคอยสตาร์ทของเดิมนะครับ เป็นของ DT 125 เหมือนเดิม ถอด puncher coil ตรงนี้ออก แล้วก็สไลด์รูตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ จากของเดิมนะครับ ถ้า วัดจากขอบตรงที่สุดตรงนี้นะ มาก็ 10 มิลหรือว่าถ้านับเป็น center ก็ ระหว่าง center รูน็อตก็ประมาณ 7-8 มิล แต่พูดง่ายๆว่าจากสุดขอบตรงนี้มาถึงสุดขอบเนี่ยก็ 10 มิลนะครับ ประมาณนี้คันนี้นะครับที่ผมใช้ ก็เดี๋ยว จะต้องมา ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไป แล้วเดี๋ยวก็จะต่อใส่สายคอย ตัวนี้นะครับ ต่อสายคอยตัวนี้ สายไฟชุดนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าของเดิมนะครับ มันเก่าแล้วก็มันกรอบแล้วนี่เปลี่ยนใหม่เลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็ทำการ ต่อเดินสาย เลยนะครับ เดี๋ยวผมถอดถังถอดฝากระเป๋าถอดเบาะก่อนนะครับ ชุดไฟผมก็ได้ทำการประกอบใส่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ ช่องรูที่เจาะใหม่นะครับ เท่ากับว่าเรา ตั้งไฟให้มันอ่อนลงนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์หมุนมาทางนี้ ถ้าเราขยับเพจนี่ตามทิศทางการหมุนมันก็จะอ่อนนะครับ แต่ถ้าเราหมุนย้อนมันก็จะแก่นะครับ อันนี้เราต้องให้มันอ่อนลงกว่าของเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ ใส่ล้อแม่เหล็กนะครับ สายนี้ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ 2 เส้นนี้ก็จะไปที่ ระบบชาร์จกับไฟสีเหลืองเป็นไฟหน้าสีขาวเป็นตัวชาร์จนะครับ อันนี้ใส่แผ่นชาร์จเรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวผมค่อยต่อให้อีกทีหนึ่งแล้วสายสีน้ำตาลเนี่ยมาจากคอยสตาร์ทนะครับ เนี่ยมาจากคอยสตาร์ท ผมก็จะเข้าสายสีน้ำตาลของเดิมของเขาเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมาออกฝั่งนี้นะครับ มันก็จะมาออกสายสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสายสีน้ำตาลเส้นนี้ สายสีน้ำตาลเส้นนี้ แล้วคราวนี้ สายเส้นนี้มันจะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีส้มแต่มันจะออกไปทางแดงนิดนึงมันก็จะมาที่ตัวนี้นะครับมาที่คอยหัวเทียนวิ่งเข้าคอยหัวเทียนนะครับคอยหัวเทียนตัวนี้ของ KR นะครับใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ ระบบดับเครื่องถ้าเป็นกล่อง CDI ของเดิมเขาจะใช้สี ดำขาวนะครับตัวนี้ที่ต่อเข้ากล่อง CDI เดิมๆนะครับกล่อง CDI ผมถอดออกแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำขาวเอามาพ่วงกับสายสีส้มนะครับเพื่อที่ เวลาเราดับเครื่องนะครับเราก็จะ ปิดเปิดกุญแจได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยปิดเปิดออฟรันได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราแปลงโดยที่ เราไม่ต้องไปวายสายใหม่เราแค่เอา สายสีน้ำตาลที่เข้ากล่องมา จ้ำกับสายสีส้มนะครับที่ออกจากกล่องนะครับโดยที่เราเอากล่อง CDI ตรงนี้ออกไปแล้วก็เอาสายสีดำมาพ่วงด้วยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว ประกอบล้อแม่เหล็ก เรียบร้อยแล้วก็จะ มาลองเช็คระบบไฟกันนะครับแล้วก็จะได้มาลองติดเครื่องดูกันนะครับ โอเคนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายสีน้ำตาลเส้นนี้ก็มาต่อเรียบร้อยแล้วครับนะครับก็เดี๋ยว มาทดสอบกันนะครับว่าไฟ จะออกที่หัวเทียนนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองกดคันสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ ไฟออกมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวดู เนี่ย มันมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ มาแล้ว โอเค ไฟออกมาแล้วเดี๋ยว ก็ ลองใส่หัวเทียนแล้วก็ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับผมจะยังไม่ใส่ถังน้ำมัน น้ำมันน่าจะยังมีอยู่ในคาบูนะครับ โอเคใส่หัวเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว มาลองสตาร์ทดูกันเลยนะครับอันนี้ โอเคเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็มาสตาร์ทดูกันนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวผมเอากระป๋องน้ำมันเล็กๆมาใส่ดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ลองแน่นอนนะครับไม่ต้องใช้ถังน้ำมันนะครับเพราะว่าลองสตาร์ทดูแล้วเหมือนน้ำมันในคาบูมันหมดนะครับเดี๋ยวจะเมื่อยขาเปล่าๆนะครับ เรามาสตาร์ทกันต่อเลยนะครับ โอเคเมื่อกี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับพอดีสายน้ำมันที่เสียบไปมันหลุดนะครับก็เลยต้องหยุดก่อนนะครับเพื่อที่จะตรวจเช็คระบบน้ำมันนิดนึงเราต้อง safety นิดนึงนะครับก็โอเคเดี๋ยว มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ต่อสายน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะครับสตาร์ทติดแล้วถือว่าสตาร์ทไม่ยากเลยง่ายเลยนะครับเพราะว่า ตำแหน่งแปลงนี้ผมก็แปลงมาหลายคันแล้วนะครับก็ทำให้เรารู้ตำแหน่งแน่นอนแล้วว่าถ้าเครื่องเดิมๆต้องใช้ประมาณนี้จะสตาร์ทง่ายแล้วก็เสียงเครื่องไม่เขกนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับอัตราเร่งขนาดนี้ใช้ได้แล้ว แล้วก็เดินเบาได้เลยตำแหน่งนี้ใกล้เคียงกับที่ใช้กล่อง CDI ของเดิมติดรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองสวิตช์กุญแจนะครับว่าเราต่อไประบบกุญแจนั้นใช้ได้ไหม จับเครื่องนั่นโอเคถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องก็สตาร์ทติดไม่ยากติดง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฝืนไปใช้กล่อง CDI เหมือนอย่างเดิมนะครับมันก็ เกิดมีปัญหาขึ้นมากลางทางมันจะซ่อมยากนะครับเพราะว่าอันนี้เราใช้คอยสตาร์ทตัวเดียวออกมาเส้นนี้แล้วก็ยิงเข้ามาที่คอยหัวเทียนตัวนี้โดยตรงเลยนะครับมันก็จบนะครับเวลาเราดูแลรักษามันก็จะง่ายนะครับไม่เหมือนที่ใช้กล่อง CDI แล้วกล่อง CDI ถ้าเป็นของเทียมด้วยนี่มันชอบรวนนะครับอย่างนี้มันจะรวนยากกว่านะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำให้ลูกค้ามานะครับก็โอ้ เจอปัญหาอีกหนึ่งแล้วนะครับน้ำมันเยิ้มเลยนะครับหยดอีกแล้วน่าจะเป็นลูกลอยที่คาบูนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องถอดล้างนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับปัญหานะครับ DT 125 MX คันนี้นะครับที่ขี่มาแล้ววูบดับนะครับสาเหตุก็คือกล่อง CDI เสียเราก็ได้ทำการแปลงนะครับ ใส่คอยหัวเทียน KR แล้วก็ใช้คอยสตาร์ทเดิมแล้วก็ ปรับตำแหน่งจุดระเบิดใหม่นะครับก็ทำให้สตาร์ทติดได้เหมือนเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกล่อง CDI ก็เปลี่ยนได้ถ้ายังอยากจะอนุรักษ์ของเดิมนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้คอย KR ดีกว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับก็โอเคนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับก็คงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิป ที่ผมลงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ